สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์วันนี้จ๋ามีแนวทางมาฝากแล้วนะคะสี่โมงเย็นมารู้กันนะคะ ใครจะเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิเออก็อยากพูดคำนี้นะคะว่าใครอยากเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิอ่าแล้วใครได้เป็นเศรษฐีอีกนะคะ อันนี้นะคะก็อยากพูดเหมือนกันเลยเต็มๆแต่วันนี้นะคะอ่ะ ที่จ๋าบอกไว้ว่าวันนี้จ๋าซื้อเลขตัวไหนบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจ๋าซื้อตัวไหนบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งที่มุมขวาด้านบนของคลิปนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆในงวดต่อไป มาดูกันนะคะ แนวทางที่จ๋านำมาฝากในวันนี้นะคะ มีตัวไหนกันบ้างเอ่ยนะคะ มีเลขประมูลนะคะเจ๊ฟองเบียร์แล้วก็จะเป็นเลข พระธุดงค์นะคะ บอกเลขนี้นะคะ ให้ไปดูที่ข้างรถ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีเลขไหนบ้างนะคะ สำหรับนะคะ ตัวจ๋าเองนะคะงวดนี้นะคะจ๋าซื้อตัวไหนอ่าอันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของจ๋าเองนะคะ นั่นก็คือว่า อ่า เป็นความฝันของจ๋าใช่ไหมอ๋อเนื่องจากแม่แม่เขาจะชอบบ่น เขาจะชอบบ่นว่าเอ่ออยากได้โชคนะคะ พอดีจะที่ที่จ๋าบอกไว้ว่าจะไปบูชาไอ้ไข่มาใช่ไหมเออแล้วทุกวันพระจ๋าก็จะขึ้นขึ้นน้ำอ่ะบูชาใช่ไหมขึ้นน้ำให้ไอ้ไข่อ่ะ แล้วคราวเนี้ยเมื่อคืนเมื่อคืนวันพระเมื่อกี้นะคะวันก่อนเนอะวันพระ แม่ฝัน เมื่อวานเออเมื่อวานเมื่อวานเป็นวันพระเนาะเออแม่ฝันว่า เนี่ยไข่อ่ะมามาเข้าฝันอะไรประมาณนี้นะแต่แม่จำเลขไม่ได้นะแต่แม่ซื้อสี่สองสองสี่นะคะ แล้ว อีกอย่างนะคะนั่นก็คือเลขของจ๋าเองแต่ของจ๋าจะเป็นวันพระก่อนก่อนนะคะก่อนของแม่นะคะก่อนวันพระที่แม่ฝันนะคะก็คือว่าจ๋าฝันเนาะว่า เอ่อ ในฝันน่ะ เหมือนกับว่าเขาเอาทองมาให้ทองมาให้จ๋าใช่ไหมจะเป็นแหวนเป็นสร้อยอะไรประมาณนี้ แล้วมันคราวเนี้ย จ๋าก็มาดูใบตรวจตรวจเลขอะ แล้วเขาบอกว่า มีมีคนโทรมาบอกว่าจ๋าถูกหวยจ๋าบอกเอาแล้วถูกจริงเหรออะไรเงี้ยจ๋าซื้อแค่ซื้อแค่เลขตัวเดียวทำไมจะฟุกแท้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมเออเขาบอกว่าจ๋าได้สร้อยนะอ่าเจ้าแรกจะบอกว่าจ๋าได้สร้อยเออรอบสองนะคะจ๋าก็มานึกเอ้าก็ซื้อสองสามไว้อีกนี่เยอะเลยแล้วก็ลอตเตอรี่ก็ซื้ออีกสองสามอะไรประมาณนี้นะ อ่าแล้วคราวนี้ ถูกนะคะเต็มๆแบบโอ้ยในในฝันดีใจมากอะไรประมาณนี้ดังนั้นนะคะในวันนี้นะคะที่หลายท่านถามมานะคะว่าจ๋าซื้อเลขตัวไหนจ๋าซื้อเลขตัวนี้นะคะ ข้างบนจะเป็นเลขแม่ที่ฝันฝันอ่าเกี่ยวกับไอ้ไข่เนาะส่วนจ๋าจะซื้อตัวนี้จ๋าก็บอกไอ้ไข่แล้วว่าถ้าไม่ออกบนก็ออกล่างก็ได้นะคะสองสามสามสองแล้วจ๋าจะ ซื้อชุดนะคะชุดทหารแบบหล่อๆเลยให้ไอ้ไข่นะคะคือบนเลยบนอยากได้โชคนะคะก็เออบอกไอ้ไข่ไว้นะคะยังไงก็เพื่อนๆถ้าชอบก็จัดตามได้นะคะต่อมาเอาเอาชุดต่อมานะคะ ที่จ๋าบอกไว้ตอนแรกเนาะว่าอ่ะ พระธุดงค์นะคะพระธุดงค์นะคะ บอกนะคะว่าให้ไปดูที่รถแมคโครนะคะแล้วจะมีโชคโชคมันจะอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าที่รถแมคโครอ่ะมีเลขอะไรบ้าง ซึ่งนะคะหลายท่านเลยก็ น่าจะนะคะน่าจะอ่า อยากได้โชคกับพระเหมือนกันเหมือนจ๋าจ๋าก็อยากได้เนาะอืมถ้าหลวงพ่อหลวงพี่เออบอกโชคอ่ะใครก็อยากได้ทั้งนั้นแหละอ่าอันนี้นะคะเป็นตัวเลขนะคะที่พระธุดงค์บอกให้ไปดูที่รถแมคโครนะจะเห็นนะคะทั้งทั้งสองด้านนะจะเห็นเก้าหนึ่งสามกับหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดนะคะ ถ้า ถ้าเราตัดออกมาจริงๆนะคะ สามตัวเราเราเริ่มมันที่ตัดสามตัวนะคะสามตัวนะคะหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดก็จะได้นะคะหนึ่งเจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดสี่เจ็ดอันนี้พระธุดงค์บอกนะคะสามตัวอีกหนึ่งชุดนะคะเก้าหนึ่งสามแล้ว เรามาดูนะคะ ชุดสองตัวนะคะก็จะได้นะคะเอาแบบตัดเอาตรงๆเลยนะคะ อ่ะมาดูนะคะชุด สองตัวนะคะจะตัดออกมาให้หมดนะคะหนึ่งสามนะคะเลขท้ายนี้เลยหนึ่งสามนะหนึ่งเจ็ดนะคะหนึ่งเจ็ดก็ตามนี้เลยข้างหน้านะคะสองตัวหน้า สี่เจ็ดนะคะตัวนี้เลยอีกเก้าหนึ่งนะคะเก้าหนึ่งจ๋าก็ขอเอาเป็นตัวหน้านี้นะคะอันนี้นะคะคือจะเป็นเลขของพระธุดงค์นะคะที่มาบอกว่าอยากมีโชคนะคะให้ไปดูที่ข้างรถแมคโคร ก็จัดไปเลยนะคะคือหลายท่านอาจจะบอกว่าโชคนะคะอาจจะมาจากแบบหลายๆที่แต่เฉพาะบางคนนะคะดวงใครนะคะที่จะถูกกับ อ่าเลขตรงไหนหรือว่าที่มาไหนอะไรประมาณนี้นะคะมากกว่านะ จ๋าก็เลยเออเห็นว่าเป็นเลขที่น่าลุ้นใช่ไหมจ๋าก็เลยจัดมาฝากนะคะเผื่อว่าเพื่อนๆน่ะจะเอาไปลุ้นกันในงวดนี้ส่วนมากนะคะเลขจะออกเลขอั้นด้วย เลขจะออกเลขอั้นแต่นะคะก็ออกเลขเบิ้ลเลขหามด้วยเช่นกันดังนั้นก็อยากฝากไว้นะคะมาดูชุดต่อมานะคะสำหรับเลขชุดนี้นะคะคือจัดให้เพื่อนๆเลยเลขประมูลเจ๊ฟองเบียร์นะคะ เลขประมูลเจ๊ฟองเบียร์ตามความเป็นจริงแล้วอะเลขประมูลเจ๊ฟองเบียร์เขาจะให้มาแค่ชุดเดียวใช่ไหมแต่นะคะวันนี้จ๋าจะพาเพื่อนๆมาดูตามที่แนวทางนะคะตามแนวทางที่คำนวณออกมาเผื่อฝากไว้ให้เพื่อนๆอะไปลุ้นนะคะไปดูที่จริงนะคะเจ๊ฟองเบียร์นะคะจับให้มานะคะให้วิ่งให้รูดอะจะมีสี่กับเก้าใช่ไหมอ่ะจะมีสี่กับเก้านะคะอ่ะแล้วนะคะวิ่งรูดนะฟันนะคะให้ฟันเก้านะให้ฟันเก้านะคะอ่ะต่อมานะคะชุดสองตัวทั้งหมดของเจ๊ฟองเบียร์นะคะเดี๋ยวจ๋าจะมา confirm เลขชุดเดียวจริงๆเลยนะคะแต่อันเนี้ยนะคะเลขไอทั้งหมดนะคะที่จับมานะคะอ่ะอันนี้นะคะจะเป็นนะคะเลขชุดสองตัวนะคะวิ่งรูดนะคะสี่กับเก้าใช่ไหมฟันเก้านะคะฟันนะคะตัวฟันอ่ะสองตัวสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองนะคะเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองฟันขาดนะคะเก้าสามกับเก้าสี่ส่วนถ้าเลขวิเคราะห์นะคะเลขวิเคราะห์จริงๆนะคะชุดสามตัวนะคะชุดสามตัวอันนี้ชุดสองตัวนะสามตัวนะคะฟันเก้าเช่นกันนะคะชุดฟันจะฟันเก้านะเลขชุดสามตัวนะคะจะฟันเก้านะอ่ะอันนี้นะคะระแวง <laughs> อยู่ในป่ามันต้องระแวงนะคะถ้าชุดสามตัวทั้งหมดนะคะเดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะคะอ่ะอันนี้ชุดสามตัวของเจ๊ฟองเบียร์ทั้งหมดนะคะอ่ะก็จะเป็นศูนย์เก้าสอง ศูนย์เก้าสาม ศูนย์เก้าห้าแต่นะคะถ้าชุดเดียวที่หนักจริงๆเลยนะคะจะเป็นชุดนี้นะคะจะเป็นชุดนี้เก้าห้าแต่เก้าห้าอันดังนั้นนะคะเพื่อนๆก็ดูดูดูชุดทั้งหมดเลยทั้งชุดสองตัวสามตัวนะคะที่เจ๊ฟองเบียร์เขาให้มานะคะดังนั้นนะคะวันนี้จ๋าก็ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะสี่โมงเย็นนี้นะคะรู้กันสำหรับวันนี้ขอให้เฮงๆทุกคนเลยสวัสดีค่ะ